เชิญท่านสักขีพยานกรุณาประจำที่ครับผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญคุณหญิงชัชนีจาติกวณิชครับ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านดร.ธัญรัตน์ชีวเกตครับ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญ Professor หยางชองเลนครับ และท่านสุดท้ายครับ Professor เฉินเคอเคอครับ พวกเราขอเสียงปรบมือให้กับเตียงที่หนึ่งครับเป็นการเริ่มสร้างประวัติศาสตร์ให้กับเมืองไทยเป็นครั้งแรกครับเตียงที่หนึ่งก็เริ่มขึ้นแล้วครับกติกาของเราคือว่าจะมีผู้ที่ทำการ วัดนะครับซึ่งเราจะมีการขีดเส้นบันทึกไว้เป็นแนวบนและแนวล่างนะครับ ทั้งก่อนและหลังคือเส้นเดียวกันนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ เป็นบรรยากาศของการทำสถิติในมหกรรมนวดสร้างสถิติลดรอบเอวมากที่สุดในโลกครับเพื่อบันทึกลงใน Guinness Book of World Records ครับ มีอาสาสมัครของเรา 30 ท่านครับที่นอนอยู่บนเตียงแต่ละเตียง แล้วก็จะมีผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่คอยนวด ลดรอบเอวเนี่ยครับที่สะสมกันอยู่มาตลอดระยะเวลาหลายปีของแต่ละท่านเนี่ยแล้วใช้เวลา 1 ชั่วโมงครับ ก่อนที่จะนวดเขาได้วัดรอบเอวไว้แล้ว โดยใช้เวลาวัดแต่ละคน 2 นาที นั่นหมายถึงว่าแต่ละคนก็จะต้อง ถ้าจะกลั้นหายใจเพื่อให้รอบเอวลดลงเนี่ยใน 2 นาทีคงกลั้นไม่ไหวแน่ไม่ได้รอบเอวจริง ก็จะใช้เวลานวด 1 ชั่วโมง แล้วจะมาวัดกันว่ารอบเอวเนี่ยลดลงไปเท่าไหร่ และทำเป็นสถิติโลกครับ
จากที่คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศเบื้องหลังของเล็กนี้นะคะ จะมีทั้งอาสาสมัครนะคะ ซึ่งเป็นทั้งผู้นวดแล้วก็ผู้ถูกนวดนะคะ วันนี้หลายๆคนจะมาลดรอบเอวกันค่ะ คุณผู้ชมจะได้ยินเสียงว่าตอนนี้นะคะ คณะกรรมการ ซึ่งมีทั้งคณะกรรมการที่เป็นทางของประเทศไทยแล้วก็ของต่างประเทศด้วยนะคะ ที่มาร่วมท้าพิสูจน์กันในวันนี้นะคะ ตอนนี้เรากำลังทำการวัดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเห็นนะคะ กล้องจะสามารถซูมไปทางนู้นได้นะคะ แล้วหลังจากนี้นะคะ เราจะทำการนวด1 ชั่วโมงค่ะ พ้นจาก1 ชั่วโมงไปแล้วนะคะ เราจะมาวัดรอบเอวของเธอดูอีกทีนะคะ ว่าจะลดลงไปกี่นิ้วนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเล็กจะพาคุณผู้ชมมาพบกับอาสาสมัครนะคะ ที่กำลังเรียงกันเป็นทิวแถวอยู่นี่นะคะ เรามีวันนี้อาสาสมัครที่จะ มารับการนวดทั้งหมด 30 ท่านนะคะ 30 เตียงเลยนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ทำการนวดมีถึง 60 คนนะคะ เพราะว่า 2 คนต่อ 1 ท่านนะคะทำอาชีพอะไรคะ
เป็น องค์กรสาธารณกุศลค่ะ
ตอนนี้หนักกี่กิโลคะ
62
62 กิโล ว่าการ ทำการนวดของเราในวันนี้ต้องขอบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าไม่ใช่เป็นการลดน้ำหนัก แต่ว่าเป็นการลดเฉพาะส่วนนะคะ ซึ่งการลดเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไขมันใต้ผิวหนังให้เป็นพลังงานค่ะ เพราะฉะนั้น คุณอะไรนะคะคุณอมรวสียังคงจะน้ำหนักเท่าเดิมนะคะ
อมาวสี
หลังจากนี้1 ชั่วโมง แต่ว่ารอบหน้าท้องจะลดลงเชิญค่ะ เราจะเห็นว่าด้านหลังของอาสาสมัครนะคะ จะถูกขีดไว้แล้วเนี่ยค่ะ จะถูกขีดคือ mark จุดไว้เพื่อที่จะ ทำการวัดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอเรานวดด้านหน้าเนี่ย ด้านหลังเรากลับมาวัดอีกทีก็จะต้องเอาสายวัดมาทาบที่เดิมนะคะ เพื่อจะให้เป็นตำแหน่งเดิมนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยจะคลาดเคลื่อนตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
เฉยๆค่ะ ร้อนๆนิดๆค่ะ มันจะอุ่นๆท้องอะค่ะ
การสร้างสถิติในวันนี้ครับเป็นความร่วมมือกันระหว่างสถาบัน Asian Nutraceutical Center และมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ซึ่งให้สถานที่ที่หอประชุมให้เราได้ทำสถิติโลกกันครับ และผู้ที่อยู่เบื้องหลังของสถาบันนี้ครับนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยชาวไทยศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราครับอยากให้อาจารย์พูดถึงการสร้างสถิติโลกในวันนี้ เราตั้งใจทำขึ้นเพื่อประกาศให้คนทั่วโลกรู้ว่าอะไรครับ
ครับ คือขณะนี้เนี่ย เราเช็คไปที่ Guinness Book นะครับ ว่ามีครีมซึ่งสามารถที่จะใช้ลดรอบเอว โดยใช้นวดใน1 ชั่วโมง มีไหม ก็ปรากฏว่าไม่มีนะครับ ยังไม่มีการทำสถิติในขณะที่เรามีผลงานวิจัยของเรา ซึ่งเกิดขึ้นจากการวิจัยพัฒนาของนักวิทยาศาสตร์ไทยล้วนๆ 100%เนี่ยเราสามารถใช้ลดรอบเอวได้นะฮะ ก็เลยคิดว่ามันเป็นความน่าตื่นเต้นนะครับ แล้วถ้าสามารถเราสามารถประกาศให้ชาวโลกรู้นะว่าครีมเนี่ยมันทำได้อย่างนี้จริง ๆ ความเชื่อถือเกี่ยวกับงานวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ธรรมชาติของคนไทยของนักวิทยาศาสตร์ไทยจากทั่วโลกก็ย่อมจะดีขึ้นนะครับ ภาพลักษณ์เกียรติประวัติของคนไทยก็ย่อมจะเป็นที่รู้จักในทั่วโลกนะครับ
34 เศษ1ส่วน8 34 1/8.
34 เศษ1ส่วน8ค่ะคุณผู้ชมจาก 37 นิ้วนะคะ ถือว่าลดลงไป ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ37 นิ้วก็ 34 เศษ1ส่วน8ก็จะลดลงไปประมาณ 2 นิ้วอีกกับอีกนิดหน่อย 2.78 นะคะ ก็เรียกได้ว่า โอ้โห ได้ผลทีเดียวค่ะ
เศษ 4
หลังจาก1 ชั่วโมงผ่านไปคุณอุไร
ส่วน 8
จำได้ไหมคะตอนแรกเราวัดไว้
นิ้ว 39 and 4 eighths.
40 เท่าไหร่แล้วจุด ค่ะ
10กับอีก1 ส่วน 8 นิ้ว
ค่ะค่ะ
ตอนนี้ลดลงไปเหลือ
เหลือเท่าไหร่พี่
38 นิ้วหายไป2 เศษ 1 ส่วน 8
ครับเบื้องหลังของผมก็คืออาสาสมัคร 30 ท่านและเจ้าหน้าที่ที่ทำการนวด ซึ่งแต่ละคนยิ้มแย้มแจ่มใสทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าเอวหายไปหลายนิ้วใช่ไหมฮะ
ครับสูงสุดก็3 นิ้วกว่าๆนะครับครับ3 นิ้วกว่าๆครับ
ใช้เวลา 1 ชั่วโมง
ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่2ประมาณเฉลี่ยก็คือ2นะครับ
2 นิ้วเศษๆคือวันนี้คนไทย
3 นิ้วเศษๆครับ
ลดเอวลดไขมันไปได้เท่าไหร่นี่คือจะเป็นสถิติโลก
ใช่ครับคือลดเท่าไหร่ก็ตามมันจะเป็นสถิติโลกนะครับเพราะว่าไม่มีการทำอย่างนี้มาก่อนเราเช็คแล้วแต่ว่าเราทำแล้วสักแต่ว่าทำคงยังไม่ดีมันต้องมีสถิติที่น่าประทับใจด้วยนะครับ
สลิมเซฟโกลเชฟเพียงทาก็พาเพรียว ครีมหนึ่งเดียวที่ทำให้เพรียวได้ เชฟ